In the dead of night.
สวัสดี FC ของสายปั่นขยันซอยทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะ มาอยู่กับสวยแล้วกันเนาะมาจากกับเกมโรม่านะคะ วันนี้ก็พกทุนมาที่ 150 คะแนนแล้วกันนะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันยังไงก็ขอคนละ1ไลค์นะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สายปั่นขยันซอยกันด้วยแล้วกันเนาะมาจากวันนี้นะคะ ทุน 150 ขอเปิด bet ล่างเลยแล้วกันเนาะเอาใจสายทุนน้อยนะคะ ขอเปิด bet 9ก่อนเลยแล้วกันเซิร์ฟออเดอร์ไปเรื่อยๆค่ะ มาดูกันก่อนว่าวันนี้ลายรูปแบบเกมจะเป็นเช่นไรนะคะ โอ้โห2ทีรู้เรื่องนะคะ ยังไม่มาทีที่3ว่ายังไงพี่จ๋าโอ้โห เบาไปนิดนะคะมาค่ะ ขอเทอร์โบสัก3ทีโอเคค่ะ ทีแรกรู้เรื่องนะคะ จัดไปทีที่2ค่ะ3ค่ะ จังหนับแล้วนะคะพี่จ๋าไม่เป็นไรค่ะ ขอลดลงมาเป็น6ดีกว่าป่ะ สวยงามไหมพี่คะ จังหวะนี้ใจเย็นๆหน่อยโอ้โหไปค่ะปิดเทอร์โบดีกว่าลองไปธรรมดากันดูบ้างนะคะ bet 6โอ้โหลองดูกันกับ bet ล่างๆนะคะไล่ให้กันเลยแล้วกันเนาะโอ้โหเบาไปเบาไปนะ ยังไม่มีทีท่าว่าจะปังนะคะใน bet 6ของน้องวันนี้3ช่องมาแล้วค่ะ โลไหมนะคะโลไหมช่อง3สวยๆมาโอเคค่ะยังได้องุ่นเนาะถือว่ายังดีนะ <laughs> ยังมีเข้ามาบ้างนะคะแจกกันหน่อยสวยงาม ให้มันปึงให้มันปังหน่อยนะคะจัดมาดอกนี้ดาบค่ะ ดาบมานี่โล่มันรอแล้วนะบอกเลยว่าโล่มันรอแล้วนะมาจับไปกันต่อกับ bet 6แล้วกัน โอ้โหเบาอีกแล้วนะคะขอเทอร์โบใส่ bet 6มาแล้วกันค่ะ ซ้ำไปพี่จ๋า สวยงามหน่อยสวยงามหน่อย อย่างนี้ค่อยชื่นใจสักทีหนึ่งมา เบาอีกแล้วนะมา ก็ได้ดูกันละกันเนาะว่าในนี้นะวันนี้นะคะมา bet ล่างละกันค่ะช่องนี้เขาจะเน้น bet ล่างนะคะดาบเต็มเครื่องไป1ทีนะจ๊ะโอ้โลไหม สลับอีกนิดเดียวนะโอเค big win กันเลยทีเดียวนะคะใน bet 6นะคะ โชคยังดีนะคะดาบยังมาเต็มเครื่องให้นะ มาจ่าได้โล่สวยงาม บึ้มบั้มนะคะมาอีกบอโอเคค่ะวายสวยงามขอดาบช่อง3สวยๆหน่อย มาจริงๆดาบช่อง3อยู่ด้านบนนะไปกันต่อค่ะ สวยค่ะองุ่นว่าไงสวยงามบึ้มบั้มมาอีกสักทีหนึ่ง โอเคใจกันครับผมฟรี spin ไหมใน bet นี้โอ้โหเบาไปเบาไปนะคะ มาเบิ่งกันมาเบิ่งกันในมือนี้นะคะอัด bet ล่างๆไปก่อนแล้วกันสวยงามค่ะได้โล่นะคะเกือบเต็มเครื่องเลยทีเดียวเชียวมาอีกสักทีหนึ่ง ค่อยไปค่อยไป มาจากไปต่อแล้วกัน ซ้ำหน่อย มาใจกันเต็มเครื่องโอ้โหไม่ให้วะไปค่ะ ซ้ำอีกสักทีหนึ่งโอเครู้เรื่องนะคะ3ช่องเหมือนเดิมเลยพี่จ๋าขอขยับหน่อย 7.5 แล้วกันมาเลขสวยโอเค มาจ้าอุ้ยเบาอีกแล้วว่ะเบาอีกแล้วว่ะ ไปกันต่อเลยแล้วกันค่ะกับ 7.5 นะ ซ้ำอีกสักหนึ่งทีโอ้โหเบาอีกแล้วสวยเอ๋ยนะคะ มาจ้าโลกก็ได้โอ้ดาบก็ดีไม่มีสักอย่างปิดเทอร์โบหน่อยแล้วกันนะคะ ไปค่ะ โอ้โห รอบนี้มาอีกสักหนึ่งที โอ้โหวายมาดีจัดป่ะ วายอุตส่าห์อยู่ตรงกลางแล้วนะสวย3ช่องเหมือนเดิม
เบ 13.5
เบส 13.5 นะคะเขาขอมาเราจัดไปนะคะอะไรก็ได้ตามใจคุณนะคะไปค่ะ 13.5 สักหนึ่งทีป่ะ โอ้ซ้ำอีกสักหนึ่งทีมา
เทอร์โบ
เต็มเครื่อง13.5 นะคะได้อยู่ได้อยู่อะอย่างน้อยๆก็มาสู่สิงโต
มังกรอยู่ข้างหลัง
ออยะเลยนะ <laughs> ออยอุ้ยเบิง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 ออยะเอเงะอยู่ข้างหลังเบิดเลยเด้อ FC เนาะมาจากไปต่อกับ 13.5 แล้วกัน โอเคค่ะมาขอโล่หน่อยช่องแรกโอ้โหดาบก็ได้ไปต่อแล้วกัน เอ้ยได้อยู่นะ 13.5 นะองุ่นว่ามาไหม เสียบมาโหลดอู้สวยงามใจกันต่ออยู่นะฮะอาจจะได้ free spin ใน bet นี้ก็ได้นะจ๊ะบึ้มบั้ม งามว่ะมาที่นี่เอียงต่อเนาะ FC เอินมาอะไรก็ได้ปาให้ free spin โอ้โหดาบ ทั้งดาบทั้งมงนะโอ้ยซ้ำค่ะ 13.5 อี bet นี้คือสิดี ขออีกเทือนึง เอามาแล้วนะคะเปิดเทอร์โบใส่แหน่แล้วกันไปค่ะ โอ้สวยโลมาช่องแรก สลับนิดเดียว อุ้ยเบิงไล่เบิงไล่ FC บออยากสิภาค แหมมันตึงนะฮะมาทุน150แบบนี้นะขอสัก500ก็ชื่นใจนะป่ะ มาดาบมาม่วงก็ได้โอ้โห ซ้ำไปพี่ อีกสักหนึ่งดอกโอ้โหเรียบร้อยนะคะหนูพูดเลยนะคะเทอร์โบไม่ค่อยทำงานนะธรรมดาดีกว่าอุ้ยโบนัส ซ้ำไปต่อค่ะ 13.5 โอ้โหมาทีเดียวเสียวไปเลยนะคะ เอ้ยคอยไปคอยไป มาแม่อะไรก็ได้อุ้ยมัน ให้ไม่ได้เลยจริงๆนะยากนะคะ โอ้ยตายแล้วนะ <laughs> เสียงคร่ำครวญอยู่ข้างๆนะ <laughs> โอ้ยเบิ่งไล่มองซ้ำไปพี่13เบาอีกแล้วมีวายอยู่ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้นะคะวายอยู่ข้างล่างแบบนี้นะจ๊ะ ขอขยับหน่อยได้ไหม15สักหนึ่งทีปะ โอ้โหซ้ำอีกสักหนึ่งทีค่ะ โอ้โหไปค่ะ โอ้ยเกือบเต็มเครื่องเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะมาขอองุ่นหน่อยขอองุ่นหน่อยเฮ้ยสิงโตอายุเอฟซีจ๋าองุ่นมาพี่ มาเถาะมาเถาะนะคะสวยงามฟรีไหมฟรีไหมกล้าให้ฟรีฉันไหมนะคะมาที่เอ้ยมาที่เพิ่นว่า <laughs> เอ้ยบ่มาว่ะ FC จ๋าเอ้ามากลับฟื้นขึ้นมา45ขอลงหน่อยละกันไปที่ bet ไหนดีเอ่ยปะ 4.5 สักทีหนึ่งปะ ลองไล่กันดูใหม่ลองไล่กันดูใหม่เอ้ยเต็มเครื่องเลยนะคะ 4.5 เอาสิ มา อย่าเพิ่งสวยงาม จัดไปพี่เผื่อมันฟื้นนะคะบอกเลยนะ เราลองมาไล่กันดูใหม่ใน bet ล่างๆดูแล้วกันนะคะ รอบนี้ก็ฟื้นกลับมาอยู่นะ <laughs> ไม่ถือว่าเราขาดทุนนะพูดถึงเซิร์ฟพี่โบนัสอาจจะมาไปต่อค่ะกับ 4.5 เนาะ อ่ะยังดียังมานะฮะ ใจกันได้ต่อนะคะโล่มารอเลยไหม ลายมงมาแบบนี้มาบอพีมาบอพีนะคะ โอ้โหเบาเกินไปเบาเกินไปซ้ำต่อค่ะ อุ้ยโบนัส วิ่งอีกแล้วซ้ำค่ะ เอาอีกแล้วมาติลาเปิดเทอร์โบไซโล 4.5 ไพวายานโอเคได้โล่ต่อสวยงามดาบไหมหรือแจกันคะโอ้โหนักรบนะจ๊ะ เรียกดาบเรียกแจกันได้นักรบนะ <laughs> ซ้ำไปค่ะ มาปล่อยลายทิ้งสักทีหนึ่งได้ไหมเป็นไง ขอก๊อปปี้หน่อยละกันเขาบอกปล่อยลายทิ้งนะ กูก็ปล่อยลายทิ้งไม่รีวะ <laughs> ทิ้งจริงๆนะทิ้งลงคลองไปเลยนะคะสวยงามมาได้องุ่นและแจกันนะคะบึ้มบั้ม อีกสักหนึ่งดอกโอ้โหวายแม่เอ้ยมาทำไมก่อนนะฮะมาไหว้จังสีมาเห็นอย่างดอกสวยค่ะ จึงโอเคแจกันสวยครับเต็มเครื่องไปหนึ่งทีโอ้โหดาบ เสียดายเสียดายเสียดาย FC จ๋า มาค่ะ ขอให้ฟื้นให้ฟื้นเต็มเครื่องไปสักหนึ่งทีสวยงามอุ้ยมันก็แบบว่าได้แบบที่ละดอกที่ละดอกเนาะ FC เนาะ มาจ้ะใน bet นี้นะคะโอเคค่ะอีกหนึ่งรอบสุดท้ายว่ายังไง ฟื้นกลับมาที่100ได้ไหมนี่นะคะ จัดไป เฮ้ยเบาอีกแล้ว <laughs> เบาอีกแล้ว FC บ่เป็นยังค่ะเขาขยับ bet หน่อยแล้วกัน 7.5 ไปพี่ปะ ซ้ำค่ะ นะขอองุ่นหน่อย โอเคยังได้ดาบนะจ๊ะโล่ไหมล่ะข้างบนเต็มมาเลยโอ้โห ขออย่างก็ไม่มานะ <laughs> ซ้ำไปค่ะกับเบท 7.5 แล้วกันสวยงาม3ช่องเหมือนเดิม ซ้ำไปต่อ นี่แหละนะเขาว่ามันมา3ช่องนะคะแจกกันไหมพี่ขาช่อง2ไปค่ะ โบนัสเราต้องมาแล้วไหมโบนัสเราต้องมานักรบมาก่อนโอ้ยมาลุ้นอีกสักหนึ่งทีค่ะนักรบมาไหมโอ้ยเอินหานักรบพันวะ มาต่อมาต่อบึ๊บ ไปค่ะ ดูนะปิดเทอร์โบก่อนนะคะมาค่ะไปต่อเลยแล้วกันกับ 7.5 ว้าวเบาเกินนะจ๊ะ มาหรือไม่โรช่องแรกค่ะพี่จ๋าสวยค่ะ ว่ากันมาอีกสักหนึ่งทีแล้วกันเนาะอยากเห็น free spin เหลือเกินนะฮะโอเคยังได้อยู่นะจ๊ะแจกันมาไหม ดอกนี้นะคะ ลุ้นหน่อยดับพี่สวยค่ะอุ้ยรอบนี้ต้องขอดาบแล้วล่ะนะ ดาบเถาะดาบเถาะบึ๊บดาบและนักรบนะคะกองอ้อยเยอะเลยโอเคค่ะ free spin แล้วนะคะกับ bet 7.5 นะคะในรอบนี้นะมาดูกันแล้วกันนะคะว่าจะเกลือหรือเปล่าเอ่ย โอเคถือว่าไม่เกลือนะดอกแรกฟันให้3ช่องนะคะ <laughs> มาเจอกัน ไปต่อ บึ้มบัม รอบที่3โอ้โห รอบที่4รอบสุดท้ายมาจากไหน มันชื่นใจยังสินะแม่ <laughs> องุ่นหน่อยครับพี่จ๋าช่องแรก ไปอยู่ข้างบนหมดเลยนะครับผม อ่ะไปจ้ะ ดันต่อแล้วกันดันต่อแล้วกันนะคะดอกนี้ไปค่ะ ให้มันชื่นใจแบบนี้หน่อยซ้ำค่ะ เบาไปเบาไป 7.5 ก็เบาอยู่นะจ๊ะอยากเห็นโบนัสสักทีนะคะเบสไหนก็ยังดีนะคะ <laughs> มาไปต่อแล้วกันค่ะ โหทุน150ถือว่าเล่นได้นานนะพูดเลยนะ FC นะ ถือว่าขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะคะเมื่อกี้ดันไปจนถึงเบส15แล้วนะไปต่อแล้วกันค่ะ อุ้ยโบนัสไว้นะมาเทอร์โบใส่แน่ อีกสักหนึ่งรอบป่ะสุดท้ายแล้วจะรอดหรือไม่นะไม่น่าจะถึงรอดนะ <laughs> ซ้ำกึบไปพี่จ๋า เต็มเครื่องอีกสักหนึ่งทีโอ้ยน้องทำไมไม่มีโล่มาหว่า ถ้าโล่มาตรงนี้องุ่นมันรอแล้วนะคะซ้ำไปค่ะ 7.5 เลย จักดอกหนึ่งโอ้โหเอาได้องุ่นอยู่กันนะสวยงามแจกกันเต็มเครื่องไปครับผม โล่อีกสักหนึ่งทีสวยค่ะเต็มเครื่ององุ่นมาอู้นั่น free spin อีกแล้ว FC มาฝืนฝ่าฝืนว่ะหาไปแล้วพี่ซิปบอ เฮ้ยทำไมไม่เป็นดาบวะ <laughs> ถ้าเป็นดาบมานี่เด้อเนอะเนอะมาจาก free spin หาฟรีได้รอบนี้เนาะบอกเกลือเป็นไส้ได้ไปพี่ อาจจะฟื้นคืนมาที่150ของเราก็ได้นะบอกเลยนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ <laughs> ไปต่อครับผมสวยงามองุ่นอีก4ตัวค่ะ สวยพี่สวย โลวะโลวะ จัดมาพี่จัดมาพี่อีก3เทือ บึ้มบั้มองุ่นมาแม่ ไม่เข้าไม่เข้าแก๊ปไม่เข้าแก๊ปเลยโอเค บวกมาอีกเท่าไหร่92คะแนนเอาขึ้นมา100เหมือนเดิมแล้วนะฮะไปค่ะพี่จ๋า 13.5 เลยแล้วกันรอบนี้ไปค่ะ โลมาสิคะช่อง3โอ้โห ซ้ำไป สวย จัดมาโอ้โหเบาเบาไป มา ได้ใจกันอยู่สวยงามค่ะ ดอกนี้มีอีกไหมพี่จ๋า ไปต่อ ไม่รอแล้วนะสิงโตมา โอ้ยเอิญยังกับสาดเนาะ มันก็สาดเนาะสวย เอ้ยเนาะเบาไปนะครับพี่จ๋าเฮ้ยลดลงลดลงลดลงมากค่ะขอปิดเทอร์โบเนี่ยละกันไปธรรมดาเบิ้ง โอ้โหใจกันเรามาอย่างนี้ไม่ได้นะพี่จ๋า สวยงามดอกนี้นะคะเท่าไหร่ยังดียังดียังเขาอยู่ FC บึ้มบั้มโอ้โหเสียดายแจกันว่ะ น่าจะมีแจกันมาให้สักหนึ่งทีนะคะซ้ำไปต่อแล้วกัน เอาอ่ะยังมานะมาขอโล่หน่อยค่ะพี่ขา ล่วงเลยเวลาสักระยะหนึ่งแล้วนะ คิดว่ามันน่าจะนานไปแล้วนะคะมาค่ะเทอร์โบหน่อย สวยงามโล่ไหมโอเคยังได้ใจกันนะคะ ขออีกสักทีหนึ่ง ไปครับผม ซ้ำค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะไม่รอดนะคะ <laughs> ตามนี้เลยแล้วกันนะจ๊ะโอเค มาเถอะมาเถอะนะจ๊ะ มาสิโอ้ยบ่ได้บ่ได้ FC สุดท้ายเลยดอกสุดท้ายดอกสุดท้ายและท้ายสุดนะคะไปจ้ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สายปั่นขยันซอยกันด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนตามนี้แล้วกันนะจ๊ะสวัสดีค่ะรักนะจุ๊บจุ๊บ